เช้านี้เรายังอยู่กับคุณโอ๊ตวรวุฒินะครับและ Madame Tuang กลับมาอีกแล้วครับอรุณสวัสดิ์ครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับ
ครับ
ได้ได้เคยเห็นคุณโอ๊ตตัวเป็นๆหรือยังเอ่ย
คุณพ่อ
อ่าได้ข่าวว่าติดตามละครเรื่องนี้อย่างมากเลยชอบเลย
Talk of the Town ไม่ติดตามก็แย่แล้วค่ะเชยมากต้องติดตาม
ครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ดูนี่จะคุยกับใครไม่รู้เรื่องจริงๆนะครับเอาเลยครับคุณผู้ชมครั้งล่าสุดที่ออกรายการของเราเป็นยังไงครับ feedback ครับ Madame Tuang
โอ้อีเวนต์เพียบ
เยี่ยม
อีเวนต์มีแต่คนติดต่อเข้ามาเป็นพรีเซนเตอร์จัดงานอีเวนต์
อ่า อ๋อเหรอฮะ โอ้โห ทีมงาน Woody World เราต้องแบ่งเปอร์เซ็นต์จาก Madame Tuang นะครับอย่าลืมด้วย อย่าอย่าเพิ่งไปครับพูดเล่นครับพูดเล่นเมนูในวันนี้นะฮะสูตรวันนี้ drink ของเราชื่อว่า
short เดียวเปรี้ยวทั้งคืน
เป็นยังไงล่ะพี่ออส้
โอ เปรี้ยวทั้งคืนเลยนะครับ
เปรี้ยวทั้งคืนก็เลย
นี่นี่จริงๆมันเป็นชื่ออื่นนะครับแต่ว่าเราใช้คำว่าเปรี้ยวเพราะว่าเป็นรายการเช้านั่นเองถ้าเป็นรายการกลางคืนนี่จะไปไหนต่อไหนแล้วใช่ไหมฮะ
เออปอปอปึงปังแล้วเปลี่ยนเป็นรายการวูดเช้าดูวูดดี้ต้องเปลี่ยนเป็นเรทชอชิง
อ่าอ่าคืนนี้นอนกับวูดดี้ครับไม่ใช่เช้าดูวูดดี้แล้วถ้าเป็นคืนพูดเล่นครับพูดเล่น short เดียวเปรี้ยวทั้งคืนมีส่วนผสมอะไรบ้างครับพี่โอ๊ตจำไว้ด้วย
โอเคมี
ครับ
น้ำมะเขือเทศนะคะมีกระเทียมโทนนะคะมีน้ำกระชายพี่ตวงก็เอากระชายเนี่ยไปไปตำแล้วก็คั้นน้ำออกมาในกระชายเขาบอกเขามีฟลาโวนอยด์ในช่วยในการกระตุ้นกระตุ้น
ครับ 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 อ่า ครับ
นะคะแล้วก็มีน้ำมะนาวมีซอสพริก
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ที่สำคัญมี
โอ้โห
หอยนางรม
หอยนางรมคุณผู้ชมแค่เห็นนี่ก็การันตีแล้วแหละครับว่าเปรี้ยวทั้งคืนแน่นอน
หอยนางรมมีมีซิงค์อะค่ะมีซิงค์ก็คือธาตุสังกะสีตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าไปบำรุงต่อมลูกหมาก
อ่า อ๋อ
ต่อมลูกหมากมันก็ช่วยในการ
ครับ อ่าอ่าอ่าเข้าใจครับเห็น
อะไรอะไรอะไรประมาณนั้น
นี่นี่ส่วนผสม
ภาพเลยฮะ
อ่า
ทั้งหมดที่ทำให้คึกมากเลยนะแค่บอกกระเทียมโทนกับแบบ
เอ่อ ต่อมลูกหมากของพี่ใช้การได้ดีไหมครับพี่โอ๊ตครับ
อายังใช้การได้ดีอยู่ครับอ่า
นะครับโอเคฮะอ่ะ
โอเคทำเลยนะคะตอนแรกเลยก็เอาน้ำมะเขือเทศ
มาเลยครับ เราทำอะไรก่อนครับ ครับ
นะคะ เราจะดื่มกันสามคนใช่ไหม
ได้ครับ
ครับ
โอ
Madame Tuang จะได้ short เดียวเปรี้ยวทั้งคืนด้วยพร้อมกันเลยครับ
เปรี้ยวทั้งคืนเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำมะนาวค่ะ
อ่า ครับ
อันนี้อันนี้กระชายกระชาย
น้ำมะเขือเทศก่อน อ่ะโทษทีครับอันนี้คือน้ำกระชายนะครับหลังจากน้ำกระชายเราก็ใส่
ใส่น้ำมะนาว
น้ำมะนาวนะฮะโอ้ทำง่ายมากเลยครับพี่โอ๊ต ไม่ยากอย่างที่คิดนะฮะต่อมาครับ
ต่อไปเป็นซอสพริก
ซอสพริก
เพื่อความเร่าร้อน
มันจะเผ็ดมันจริงๆนะฮะ
ว้าวเสร็จแล้วเราต้องวูสเตอร์ชัยซอสนิดนึง
โอ้โห วุ้นชาย
อันนี้ช่วยอะไรครับ
เออ
ช่วยกลิ่นค่ะ
กลิ่นยังไงฮะให้มันให้มันให้มัน
กลิ่น ให้มันออกเอ่อมีในวูสเตอร์ชัยมันมีพวก spice หลายๆอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะได้กลิ่นรส
อ๋อ ครับ คือซอสตากระต่ายอ่ะอันเนี้ยอ่านะครับ
ถูกต้อง แล้วเราก็เกลือนิดนึง
ครับเกลือนี่เพื่ออะไรให้จะได้เค็ม
เค็มนิดหน่อย
นะครับอ่า
จริงๆแล้วต้องเราต้องไป แช่ให้เย็นจัดๆนะคะ
ครับก็แค่คนๆเข้าไป
ใช่
แล้วแช่ให้เย็นพอเสร็จปุ๊บ
แช่เย็นเจี๊ยบ
นะครับอันนี้คือช่วงที่ยากที่สุดเลยครับคุณผู้ชม
ยากมาก
ไม่มีใครทำได้ถ้าไม่ใช่ Madame Tuang นะฮะ
อ่า
อันนี้ก็คือกระเทียมโทน
มีกระเทียมอยู่
อ่า
แล้วก็หอยนางรม
ครับใส่กระเทียมโทนเพราะว่า
เอ่อจะได้ทานกระเทียมไปด้วยไงคะ
อ่าแล้วที่ปากปาก
กระเทียมทำให้คึกด้วยนะฮะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแล้วปากมันไม่เหม็นเหรอครับ Madame Tuang ฮะแล้วมันจะ short เดียวก็จอดเลยสิครับถ้าอย่างนั้น
ก็ทาน ก็ทานสองคนมันก็อยู่ด้วยกันกลิ่นเดียวกัน
อ๋ออ๋อโอเค <laughs> ต้องให้อีกฝ่ายได้กินกระเทียมด้วยนะอ่าคุณโอ๊ตครับ
ครับ
แก้วของคุณโอ๊ตนะครับ
เดี๋ยวรอคึกคักพร้อมกันนะฮะ
สมมุติว่า
สมมติว่ามันเย็นมากแล้วกันอ่า
มันเย็นแล้วค่ะ
แก้วสุดท้ายเลยนะฮะอ่าเรามาเชียร์พร้อมกันนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ short เดียวเปรี้ยวทั้งคืน ต้องบอกนะฮะภรรยาทั้งหลายหรือว่าสาวๆทั้งหลายลองไป
ครับ
mix drink นี้ดูนะครับให้กับคุณสามีหรือว่าแฟนคุณดูดิซิว่า
วิธีการทานเป็นไงฮะ
วิธีการทานก็คือเราต้องหยิบกระเทียมโทนมาเคี้ยวก่อน
ครับ
ครับฮะ
ครับ
นะคะตามด้วยหอยนางรมแล้วก็ที่เหลือเนี่ย
อ่า ครับ ครับ
กรึบกรึบ
ครับอ่าผมขอบายกระเทียมก่อนได้ไหมครับ ผมเกรงว่าคืนนี้เดี๋ยวผมต้องใช้ปาก ในการคุยในการคุยอ่า
ใช้ปาก
ในการคุยในการคุย
โอเค
อืม อืม อืมอืมอืม อืมอืม อืมอืมอื้มอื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 ม
โอ
รู้สึกเหมือนกระต่ายนะครับตอนนี้ โอ้โห โอ้โห โอ้อยากเป็นกระต่ายมากตอนนี้โอ้โหนี่นะครับคือ short เดียวเปรี้ยวทั้งคืนนะครับซึ่ง
เรยา
เลย
พยายามมีความสุขขอบคุณมาก Madame Tuang นะครับที่แวะมากับเรามาคุยกับเราอีกครั้งในเช้าวันนี้นะครับทำ drink ให้เราเป็นพิเศษเลยคุณโอ๊ตขอบคุณมากฝากหวัดดีพี่จินดาด้วย
ครับผมขอบคุณครับคุณวูดดี้ ได้ครับ
ขอขอตั้งข้อสังเกตว่าหอยนางรมต้องสดนะคะเพราะเรา
นะครับ นะครับ
ครับ
กินสดไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวคืนนี้จะเปรี้ยวกลับกลายเป็นต้องไปเปรี้ยวในห้องน้ำ
ครับ อ่าเออนะครับอย่าลืมแวะไปดูสูตรของเราได้นะครับที่ woody dot com นั่นเองเราได้ฝากสูตรไว้เรียบร้อยแล้วในเว็บไซต์ของเรานะฮะพรุ่งนี้ห้ามพลาดตลอด สี่สิบห้า นาทีนะครับเราจะสรุปเรื่องราวต่างๆในงานพิธีเสกสมรสของเจ้าชายวิลเลียมและเคทมิดเดิลตันที่คุณไม่ควรพลาดรับรองว่าดูแล้วไม่ตกกระแส อย่างแน่นอนเรามีนัดกันพรุ่งนี้ แปดโมงตรงทางมอเตอร์ไนน์นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ อร่อยมากครับ Madame Tuang อร่อยมาก
รสชาติดีนะรสชาติดี
มาก
รสชาติดี
ดูดูดี ดู